สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานหนึ่งคันนะครับมาแล้วครับกับ Mazda สาม ตัวท็อปซันรูฟนะครับคันนี้ปี สองพันสิบสาม ครับเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้เป็นซีดานสี่ประตูรถสวยเดิมไม่เคยชนเป็นรถมือเดียวนะครับคันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับทั้งออปชั่นและสภาพด้วยราคาแจ่มครับกว้างขวางนั่งสบายทนทานดูแลง่ายครับอะไรเยอะครับสำหรับ Mazda นะครับใครเข้าใจสนใจรับรองว่าแจ่มแน่นอนนะครับเป็นตัวสี่ประตูนะครับกว้างนั่งสบายมาชมดูได้ครับมีสรุปด้วยนะครับคันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Central Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับกุญแจรีโมทอยู่ครบนะครับภายในสวยๆสภาพงามๆแบบนี้เลยครับเหมาะสำหรับคนที่เข้าใจนะครับคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบนะครับมาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับถ้าท่านชอบค่าย Mazda นะครับด้วยสภาพและราคาครับคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่ด้วยครับโดยรวมสวยสมบูรณ์นะครับเราคัดและเช็คเรียบร้อยคัดสภาพมาฝากนะครับสวยสภาพเกรด เอ เอาไปเลยครับคันนี้ก็มีมาให้ชมนะครับได้สี่ประตูได้ซีดานออปชั่นพอมีที่สำคัญนะครับหลายคนอาจจะกังวลเป็น สองจุดศูนย์ นะครับถ้าใครสนใจและใช้ แอล พี จี ได้หรือใช้ แอล พี จี เป็นนะครับนำไปติด แอล พี จี นะครับอึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายอะไรก็มีครับนี่เลยครับและดูออปชั่นนะครับสวยๆนะครับสวยๆเกรดนี้ก็จัดไปครับมีประกันชั้นหนึ่งเหลือไม่เคยชนไม่เคยแก๊สไมล์แท้ สองแสน กิโลเมตรนะครับสีสวยเต็มภายในก็งามภายนอกก็งามนะครับเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ สองจุดศูนย์ นะครับนี่เลยครับจัดไปครับจัดไปมีซันรูฟภายในก็สวยเบาะหนังโทนสปอร์ตสีดำดำนอกดำในงามๆครับหาใช้งานจัดไปครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยใครที่ชอบสนใจนะครับเข้าใจใน Mazda นะครับทั้งสภาพและราคาคันนี้ แอดมินบอกเลยครับว่าคุ้มมากๆนะครับถ้าใครกังวลเรื่องการกินน้ำมันนะครับหลายๆคนเขาก็เอาไปติดแก๊สครับมันทนครับทนแก๊สมากครับตัวนี้คือว่าสวยสมบูรณ์มากๆครับทั้งออปชั่นพอติดแก๊สเข้าไปก็จะสบายกระเป๋านะครับพร้อมขับทั่วไทยทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับใครอยากได้ข้อมูลก็เข้าไปตามกลุ่มแฟนคลับแฟนเพจเขาก็ได้นะครับมีข้อมูลให้กับสมาชิกใหม่ได้ศึกษาอย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของการคัดสภาพนะครับผมก็คัดมาให้แล้วนะครับหลายคนอาจจะกังวลหรือรอรถไฟฟ้านะครับแต่ถ้าใครไม่รอไม่สนใจรถไฟฟ้ามาทางมือสองผมก็ยังคัดสวยเช็คสวยคัดสภาพรวมถึงการันตีนะครับว่าไม่เคยชนไม่เคยแก๊สและคันนี้ยังมีรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งเดือนนะครับก็ชมดูได้นะครับไมล์ก็แท้นะครับไม่กรอไมล์นะครับผมไม่ซื้อรถประมูลผมคัดแต่รถสวยๆรถบ้านรถเชิญโชว์รูมอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ ไมล์ต้องแท้ครับไม่แท้ไม่ได้ครับการันตีตัวเองการันตีการทำงานครับก็บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยใครเข้าใจใครสนใจกับสี่ประตูซีดาน Mazda สาม สรุปจัดไปครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สการันตีสภาพงามๆแบบนี้นะครับสวยเกรด เอ ครับจัดไปครับ